มีงานวิจัยใหม่นะครับของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยทั่วฟ้าจักรวาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามหลังดาวโลกเยอะมาก ก็ไม่รู้เป็นการยกหางกันเองหรือเปล่าครับนะในกลุ่มชาวโลกของเรานะครับ แต่ PPTV ก็แปลบทความตัวหนึ่งมา โดยเป็นงานวิจัยของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือเขาบอกว่างี้ครับ มีงานวิจัยใหม่นะครับ ที่เขาบอกว่าที่เราตามหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกไม่พบ อาจเป็นเพราะอารยธรรมเหล่านั้น ล้ำเกินไป เมื่อพิจารณาจากอายุและขนาดของกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราแล้ว การตามหาอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ทรงภูมิปัญญา ดูเหมือนไม่น่าใช่เรื่องยากเย็นอะไร แต่เพราะเหตุใดที่ผ่านมาชาวโลกจึงไม่พบตัวตนหรือสื่อสารกับพวกเขาได้เลย โดยการศึกษาวิจัยใหม่นี่นะครับ ชี้ให้เห็นว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนั้น อาจเป็นเพราะอารยธรรมต่างดาวมีความก้าวหน้าเกินกว่าที่เราจะตรวจจับได้ นักวิจัยในอเมริกายังตั้งสมมติฐานอีกนะครับว่าหากมนุษย์ต่างดาวมองมายังโลก พวกเขาจะสามารถสังเกตเห็นแสงสะท้อนจากแผ่นโซลาร์เซลล์ของพวกเราหรือไม่ และกลับกันเราจะสามารถค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกด้วยวิธีการเดียวกันได้หรือไม่ นักวิจัยจำลองดาวเคราะห์นอกระบบที่คล้ายกับโลกขึ้นมา และจำลองระบบการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่แตกต่างกัน จากนั้นก็ตรวจสอบด้วยกล้องโทรทัศน์ขั้นสูงว่าสามารถตรวจจับแผงโซลาร์เซลล์จากระยะทาง 30 ปีแสงได้หรือไม่ ปรากฏว่ากล้องโทรทัศน์สามารถตรวจจับแผงโซลาร์เซลล์ได้ แต่มีเงื่อนไขคือจะต้องมีแผงโซลาร์เซลล์ปกคลุมพื้นดินของโลกประมาณเกือบ1ใน4อะครับ 23% จึงจะมองเห็นได้ นอกจากนี้กล้องโทรทัศน์ยังต้องใช้เวลาหลายร้อยชั่วอายุหลายร้อยชั่วโมงในการระบุสัญญาณนั้น ซึ่งหมายความว่าการค้นหาอารยธรรมที่ก้าวหน้ามากๆ มันคงยากพอๆกับการค้นหาอารยธรรมที่ยังไม่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพียงพอ อ๋อ นั่นแปลว่าที่โลกเราหามนุษย์ต่างดาวไม่เจอหรือหาเอเลี่ยนไม่เจอก็เพราะว่า เราเนี่ยต่ำกว่าเขามาก หรือเราเนี่ยสูงกว่าเขามาก จะบอกยกหางไหมไม่รู้นะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นักดาราศาสตร์พยายามค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตในจักรวาล แทนที่จะรอให้มนุษย์ต่างดาวเดินทางมาหาเรา โดยใช้ทั้งการตรวจสอบร่องรอยทางชีวภาพ เช่น มีเทนในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ หรือร่องรอยทางเทคโนโลยี เช่น การส่งสัญญาณวิทยุ การศึกษาล่าสุดเนี่ยก็เลือกศึกษาแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็น techno signature เนื่องจากการวิจัยก่อนหน้านี้ พบว่าแผงโซลาร์เซลล์สะท้อนแสงอัลตราไวโอเลตได้ดีกว่าความยาวคลื่นอื่นๆ โดยวิธีนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นหาร่องรอยได้ชัดเจนแล้ว ยังค้นหาพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการสร้างพลังงานให้กับอารยธรรมใดๆอีกด้วย เนื่องจากซิลิคอนและแสงดาวฤกษ์เป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปในจักรวาล คือซิลิคอนเนี่ยใช้ทำแผงโซลาร์เซลล์ได้ ดาวฤกษ์ก็แทนดวงอาทิตย์ได้ ก็หมายความว่าถ้าตรงไหนที่มันมีอารยธรรมต่างดาว มันควรจะมีการแสวงหาพลังงานทางเลือก หรือพลังงานที่แปลงจากดวงอาทิตย์ลงมา อันนี้สมมติฐานเขานะ เขาเลยใช้บอกว่าจะใช้กล้องโทรทัศน์เนี่ยส่องดูซิว่าตรงไหนมีแผงโซลาร์เซลล์บ้าง ก่อนหน้านี้พวกเขาคำนวณว่าต้องใช้ที่ดินของโลกมากแค่ไหน ถึงจะผลิตพลังงานได้เพียงพอกับความต้องการของแผงโซลาร์เซลล์ โดยอ้างอิงจากข้อมูลในปี 2022 ซึ่งระบุว่าหากโลกใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว จะใช้พื้นที่บนพื้นดินเพียง 2.4% ของโลกเท่านั้น หรือแม้บนโลกจะมีประชากร 10,000 ล้านคน ก็จะใช้พื้นที่บนโลกเพียง 3% เท่านั้น ในขณะเดียวกัน การมองจากกล้องโทรทัศน์ไปยังต่างดาว และที่ต่างดาวมองมาที่โลก ถ้ามี ประมาณสัก1ใน4 ประมาณ 23% ถึงจะตรวจเจอได้ว่านั่นคือดาวที่มีอารยธรรม มันหมายความง่ายๆครับ คุณผู้ชมครับ เรามองเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดดาวดวงนั้นเนี่ย เป็นดาวที่มีวิวัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ เขาจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในปริมาณที่น้อยลง เหมือนอย่างโลกเราเนี่ยใช้แค่ 3% แต่ถ้าเป็นอารยธรรมของดาวอื่นที่มันอารยธรรมยังไม่กว้างมาก ก็อาจจะใช้เยอะขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เป็นการตั้งสมมุติฐาน โดยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ทางช้างเผือกเนี่ยนะครับ มีขนาดใหญ่และเก่าแก่มาก ซึ่งตามสถิติเนี่ย ควรมีอารยธรรมทรงภูมิปัญญาจำนวนมากที่ตั้งอาณานิคมในระบบดาวแบบของตนเอง หรือระบบดาวเพื่อนบ้าน หรืออย่างน้อยน่าจะมีส่วนที่กระจายตัวกันไปทั่วกาแล็กซี่ คำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นไปได้คือโลกของเราเนี่ยนะฮะ อาจตั้งอยู่ในส่วนที่เงียบสงบของจักรวาล หรือเราอาจไม่ได้มองให้กว้างพอ หรือใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่เหมาะสม หรือที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เราอาจโดดเดี่ยวอยู่ในจักรวาลนี้อย่างแท้จริง ก็คือโลกนั้น คือดาวเพียงดวงเดียวที่มีอารยธรรมอยู่ในจักรวาลนั่นเองครับ และมองอย่างนี้ก็แปลว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยตามหลังโลกเราทั้งหมดเลยครับ นี่แหละครับ ทฤษฎีของนักวิจัยที่อเมริกาเขาวิจัยกันมาอย่างนี้ครับ